สวัสดีครับ วันนี้เรามีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามานำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น saber tiger ของ เอ เจ นะครับ ก็ พาเดินชมรอบๆเลย ตัวนี้หน้าตาดูทันสมัย ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ คิว เอส สองพัน วัตต์ครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมครับ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบแปด แอมป์ คร่าวๆคือชาร์จ หนึ่งครั้งใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง กับระยะทางที่ได้คือ เจ็ดสิบห้า กิโล และความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดู ด้านหน้านะครับ ชุดเบรกจะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ซี บี เอส นะครับ ก็คือมีกระจายแรงเบรกทั้งหน้าและหลัง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกนะครับ ไฟหน้า จะเป็น แอล อี ดี นะครับ จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะเป็นทรงเหมือนเป็นเขี้ยวนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น ไฟเหมือนไฟหรี่ครับ เป็นไฟเดย์ไทม์ มีชิลหน้าบังลมนะครับ มีกระจก ดูนะครับ รุ่นนี้ จะเป็นระบบ keyless ไม่ต้องใช้กุญแจในการสตาร์ทนะครับ เพียงแค่พกกุญแจอยู่ที่ตัว ปุ่มควบคุมทางด้านขวาก็จะมีเป็นไฟฉุกเฉิน เปิดปุ่มเปิดไฟหรี่ไฟหน้า ปุ่มเปลี่ยนสปีดความเร็วปรับความเร็วคือปุ่มโหมดนะครับ ทางซ้ายจะมี สวิตช์ไฟสูงต่ำ แล้วก็จะมีสวิตช์
ดิฟไฟสูง
เพิ่มต่างหากมาให้ด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยว มีแตร แล้วก็มีเกียร์ถอยหลัง ในส่วนของ keyless นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้สามารถล็อกคอได้ เราดูรอบๆกันก่อนแล้วกันนะครับ มีพักเท้าหลังของผู้โดยสารนะครับ ดิสเบรกหลังพร้อมโช้ค ไฟท้ายนะครับ ทีนี้เรามาดู การใช้งานดีกว่า ดูจาก เริ่มต้นจากกุญแจนะครับ กุญแจเรา เป็นกุญแจรีโมท ตอนนี้เรามีกุญแจอยู่ที่มือที่มือแล้วเนี่ย อยู่ที่ตัวแล้ว เราก็บิดปุ่ม ปุ๊บ ไฟสีน้ำเงินติด หน้าจอก็ติดด้วย เรามาดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมีเป็นตัวเลขบอกความเร็วนะครับ ทางด้านซ้ายโหมดนั่นก็เป็นเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เราสามารถเปลี่ยนได้ที่ปุ่มโหมดทางด้านนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะมี แถบว่างๆบนแบตเตอรี่แถบหนึ่งคือสามารถใส่แบตได้สองก้อนนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นไมล์ทริปต่างๆ หรือเป็นไมล์รวมนะครับ เรามาดู ใต้เบาะกันดีกว่า บิดถอยหลังนะครับ ตรงนี้เป็นแบตลิเธียมอยู่ข้างในนี้นะครับ เป็น หกสิบ โวลต์ ยี่สิบแปด แอมป์ จะมีปุ่ม สองปุ่มนี้ ปุ๊บ ตัวนี้จะเด้งขึ้นมา ตรงนี้จะสามารถใส่แบตเตอรี่ได้อีกหนึ่งก้อนนะครับ นี่ใส่มีปลั๊กอีกหนึ่งอัน สามารถใส่ได้อีกหนึ่งก้อน ตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์เป็น fast charge สิบ แอมป์นะครับ ตรงนี้ ราคารุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับรุ่นนี้ ก็ จะมีจัดไฟแนนซ์ได้นะครับรุ่นนี้
สนใจมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ ร้านยูมอเตอร์รถไฟฟ้าบุรีรัมย์ครับ
ร้านของเราตั้งอยู่ตรงข้ามศูนย์รถไฟฟ้า บี วาย ดี บุรีรัมย์ ตรงข้ามเยื้องๆศูนย์ Ford และศูนย์ เอ็ม จี ครับ ถ้ามาจากทางสี่แยกไฟแดงกระสัง ให้เลยแยกมามุ่งหน้าเข้าเมือง สี่ถึงห้าร้อย เมตร ร้านเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ แล้วคลิปหน้าเรามาพบกับคลิปทดสอบรุ่น เอ เจ saber tiger กันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ